โดน
อ่ะไป
อื้อหือ นี่ ขนมจีบว่าทำไมทำเงี้ย
ทำงี้แหละ
เดี๋ยวมันก็เป็นก้อนเนี่ย
เออไม่ทำงี้มันจะไปเป็นอะไร
ไม่ได้โชว์หน้า มันมีอีกแบบที่มันทำโชว์หน้าอะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูโชว์หน้าแต่เปลืองต้องขายแพงๆนี่ขายลูกก็3 บาท
อันนี้ไม่ได้ขายอะอันนี้ กินฟรีเฉย
เออรู้เรา
เราซื้อของมาแลกเปลี่ยนเลย
เราต้องทำให้ความชินมือเราไง
อ๋อแค่พับเฉยๆแค่นั้นแหละ
เออ
สี่มุมสี่ด้าน
ขูดๆให้ดู
มันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอใช่อะ
นะ ไม่ใช่มันปกติอะถ้านี่แล้วมันต้องทำเลย ซื้อไอ้นี่มามันก็ใหญ่ไปว่าจะสั่งใหม่
เอาแม่พับกี่รอบเนี่ย
ที่บล็อกไอติมอะทำกลมๆที่พับกลมๆอย่าไปทำแบน พับให้มันอย่างนี้ ให้มันกลมๆอะยัดให้มันกลม
เออ อ๋อก็นั่นแหละก็คือไอ้ตรงเนี้ย
ๆเออ ถ้าไม่นี่เดี๋ยวลวกมันก็ไม่กลมอ่ะดิมันจะแบนไม่งั้นจะยัดให้มันอย่างนี้ทำไม
ดันทรงมันไว้เหรอ
เออดันเนี่ยเดี๋ยวพอนี้มันก็อยู่
ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
ตอนนี้ขนมจีบไปดี
เหรอขายดีเหรอ
อืม วันนั้นไปขายที่เนี่ยขนมจีบ300กว่า300กว่าลูกซาลาเปา300ขายไปเกือบ5,000
โอ้ยตามหน้าตาเลยเว้ยสวยงาม ถ้าง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้นี่ก็ ไม่ต้องถามถึงการหาผัวนะ ยากเย็นเหลือเกิน
ทำเยอะเกินก็ไม่ดีไม่มีผู้หาไม่หาผัว
ต้องดีมากนะดีไปผู้ชายก็ไม่ชอบ
อยู่คนเดียวเป็นไปได้เกิดชาติหน้าอยู่คนเดียว
<laughs> พูดดังๆหน่อย
อย่าไปย่องดิโอ้ไม่ใจเลย
<laughs> อย่ากลัวดิ เกิดชาติหน้าเขาอยู่คนเดียวเขาพ่อ เขาไม่อยู่แล้วเขาไปแล้ว
ใช่ไหม
ของกูอะไปแล้ว
<laughs>
ก็
ยังรถเครื่องเข้าใจกู รถอยู่กับรถไฟ พวกกูเขาเปิดครับ เปิดคอนเสิร์ตเหรอ
เนี่ย แป๊บเดียวเห็นไหมสวยเลย
แต่แม่ทำให้ดูที่ว่าโชว์หน้า แม่ดูใน YouTube มา แต่มันใช้มือ
ดูสิละ
ใช้มือ
ก็ทำห่อๆไม่ใช่เหรอ
อืม
ห่อๆแบบอย่างเงี้ย เนี่ย
ได้ เขาจะอยากทำ ตักแล้วยัด ยัดให้มันปิ้น
ทำกริบ
เออเนี่ย ยัดให้มันปิ้นอ่ะ
ให้หมูปิ้นขึ้นมา
เออ นี่มันก็อยู่เห็นปะ
มันก็อยู่เพราะว่าหมูมันไอ้นี่
พอไอ้เนี่ยพอนี้ก็เอาไปวางใช่ไหม พอเนี่ยมันต้องขายแพงเพราะหมูมันเยอะไง
อืม
เนี่ยที่เขาวางเห็นเขาวางอะนะเนี่ย
มันก็ดูลูกใหญ่ขึ้นนะ
ใช่พอนี้มันจะฟูขึ้นมาไง
อืม อืม
จะใหญ่ แต่เขาต้องเอาช้อนทำจีบมันเข้าไปยัดมันเข้าไป มันจะอยู่ไง ลองทำงี้ก็ได้นู่นลองกินเองอ่ะ
ต้องวุ่นวาย กินเหมือนกัน
มันอยู่ที่น้ำจิ้มด้วยนะอร่อยไม่อร่อยนะแบบปรุงเนี่ยนะ
อืม
แต่อันเนี้ยอร่อย ที่ นี่มาว่าอันเนี้ยปรุงอร่อย
นี่ได้ไหมความจริงมันก็มี
วันนั้นไอ้ไบร์ทกับไอ้ตี้กิน100เลยเช้า สองคน คนละ50แบบแบ่งเท่าๆกันเขาอยากกินหญ้า อยากกินขนมจีบ ก็เลย <laughs> นึ่งให้กินโอ้โหมากิน100เลยสองคนมันกูตาย
ไม่บอกว่าลูกไอ้เบลมั้งอะ โอ้โห
เอ อ
ลูกกูแย่ไอ้นู้น
เออเอออย่างนั้นแหละมันจะสวย
ดีๆโปรโมท
ให้มันเป็นลูกไอ้เบลมั้งได้ไหม
ใครจ่ายตังค์ก็ลูกคนนั้นแหละ
อืมใช่
พ่อมันไม่มีตังค์จ่ายหรอก หน้าตาก็ดีทำมาแล้วมันดีเหมือนหน้าตาบ้าง อย่าว่าเต่าสิ
กูก็ยังไม่เห็นสวยสักรอบเลย
นี่แรงมากแม่มันพูดแรงมากเลยนะ อีเหี้ยนี่น่าปล่อยเดินกลับนะ
อืม
คำพูดคำจาถึงบ้านแล้วแบบเก่งไง
อืม
ตอนถึงบ้านนะเก่ง เก่งหมดไม่สนใคร เฮ้ยสวยอยู่ดอกไม้มองมันสวยนะใครมองไม่สวยอย่ามอง <laughs> เฮ้ยแม่ สวย นะ
เออสวย อย่าให้มันเวลาลวกอย่าให้มันแบะออกลงล่ะ
เออมันอยู่หมูมันเกาะกัน นี่เห็นไหม ตามหน้าตาจริง
แม่จะทำวิธีไหนที่ว่าให้ใส่หมูน้อยได้น้อยที่สุด คิดอ่ะ
ก็ไว้ข้างบนไงแม่ นี่ดันขึ้นมานี่
พูดถึงว่าได้อยู่นะ
ดันหมูขึ้นมา
เออ เรานี่ก็สรรหาที่มันเปลืองๆเยอะ
อ๋อมันเรื่องธรรมดา
ๆนะ
มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
พวกนั้นเขายังคิดเขาจะทำอะไรกันเป็นหลักเป็นแหล่งกันดีว่าไปขายของ กูได้หลักของกูแล้วขนมจีบซาลาเปา คนอื่นเขายังไม่ได้หลัก อันนี้แม่ทำงี้เราจะดูว่ามันลวกแล้วมันจะเป็นไง ถ้าแบบนี้มันโอเคก็จะทำแบบนี้ไง
นี่ลวกหรือนึ่ง
ลวก
ทำไมไม่นึ่งอ่ะ
ลวกมันจะนุ่ม
อ๋อ
นึ่งมันกระด้าง
อ๋ออ๋อ
นึ่งมันจะกระด้าง
น้ำมันไม่ถึงหรือเปล่า
มันไม่นุ่ม ไม่เกี่ยว ลวกมันไม่จำเป็นจะต้องโดนน้ำที่ไหน
แต่ถ้าอย่างเงี้ย จะนึ่งดี
ไม่จะนึ่งจะลวกรสชาติไม่หายเพราะว่า แม่ทำรสชาติเข้มไง เพื่อลวกไง
ก็ไม่ได้แบบว่ารสชาติมันจะหายแต่แบบว่า
กลัวน้ำเข้าเหรอไม่เกี่ยว เนี่ยพูดมาสิแบบว่าอะไร
เออนั่นแหละนั่นแหละอีว่าน้ำเข้านั่นแหละ
ไม่เกี่ยวมันไม่เข้าหรอก
อ่าโอเคจบ
ไม่นี่หรอกขนาดที่ข้างนอกมันยังต้ม
เขาก็ต้มมันแหละ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีคนนึ่งแล้ว
ต้มมันเร็วกว่าไง ต้มมันเร็วกว่าด้วย
นึ่ง ไม่
นึ่งแล้วแป้งมันชอบกระด้างกูเคยนึ่งมาก่อนในแข็งป๊อก
นี่ลองนึ่งแล้วซึ้งแรกกระด้างเดี๋ยวต้องเอามาต้มใหม่
ไม่เคยนึ่งแล้วมันไม่เป็นไง ก็เลย
มันต้องมี
มันต้องทาน้ำมันด้วย
มันต้องซื้อเกี๊ยวอย่างนึ่ง นี่มันเกี๊ยวอย่างต้ม
มันมีเกี๊ยวต้มอีกนะคะเกี๊ยวต้มเกี๊ยวนึ่ง
เนี่ยเกี๊ยวต้ม
มันถ้าเกี๊ยวที่นั่นน่ะ
ก็อาจจะใช่
บางแผ่นบางกว่านี้
จำไม่โอ้โหเพราะว่าที่เคยทำมานานแล้วไงตั้งแต่เนมมันไม่เกิดอะ
บางแผ่นบางนิดเดียว
แม่ลองต้มแล้วไม่ผ่าน เอ้ยลองนึ่งอ่ะไม่ผ่าน ไอ้ที่สีในนี่ บีเสียอะไรกู ไม่ดูเหยียกก็ไม่ติด
บนจะมีจริงๆเลย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็แบบแล้วแม่ทำอะไรแล้วมันจะของมันจะพังได้ไงแล้วมันว่างั้นนะ
กูก็เสียบแล้วกูก็ซีนกูก็
เออเป็นนะเพราะว่าไมโครเวฟบ้านกูเป็น
มึงก็รู้เว้ยบีมันเป็นคนยังไง
คืออยู่ดีๆก็พังจริง
เขาคงไม่พอใจแหละเพราะว่าเขามาสั่งให้ตี้เอาลังไอ้นั่นเขาไปเก็บ
ก็รู้อยู่ ก็ไม่เก็บไว้แล้วก็ให้มันมาเสียบพังเองอะไม่ได้
เหมือนอารมณ์แบบว่า
พังเอง
เครื่องใช้ไฟฟ้า บางทีไม่ได้ใช้
หมดอายุมัน
เออ ไม่ได้ใช้หรืออะไรเงี้ยมันจะ
แม่ใช้อยู่ทุกวันนะแต่พอจู่ๆมันก็ไม่ร้อน
ก็ นั่นแหละเหมือนพอถึงเวลาแม่งมันจะพังมันก็พังเองอะ
เออ
เป็นเอง แล้วจะให้พูดยังไงโอ้วิ่งใส่กูกูก็อะไร
นี่ก็เลยต้องเอาแม็กเอา
น่ากินเนาะ